สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham Family ครับวันนี้พามาดูของใหญ่แล้วครับไม้ล้อมนะครับไม้ขุดล้อมขายนะครับที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อนๆนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยไม้ขุดล้อมนะครับ ที่สวนพี่หมึกนะครับหรือพี่ปรีชานะครับ มาได้เลยครับ สุดยอดครับมีไม้สวยๆนะครับมีหินสวยๆไว้ขายนะครับไปชมกันเลยครับ โอ้
พี่โอ๊ตไอ้จามจุรีที่อยู่ที่กองหินเท่าไหร่พี่ ครับ 35,000ครับ
35,000จามจุรี 35,000ครับวันนี้นะครับพามาดู ไม้ขุดล้อมนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับก็คือที่ชะอม นะครับอันนี้รถเขากำลังลำเลียงขึ้นรถแล้วนะครับจะเอาไปส่งแล้วนะครับ ส่วนหินนี้ก็ขายนะครับขายหมดแล้วมีคนจองมาแล้วนะครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับอีกสวนหนึ่งนะครับวันนี้พามาชมอีกสวนหนึ่ง ต้นก็มีตั้งแต่ราคา 30,000 40,000 50,000 จนถึงแสนนะครับ อย่างจามจุรีต้นนี้ก็ 35,000นะครับจามจุรีต้นใหญ่เนี่ย 35,000นะครับ ก็มีหลายไม้นะครับ ไม้เม็กนะครับ พวกนี้ก็มีนะครับ กระบกอะไรเนี่ยนะครับพวกนี้ ต้นละ 4-50,000 60,000แล้วแต่นะครับ ก็สามารถมา ชมมา หาเลือกซื้อได้นะครับ ที่ชะอมนะครับ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ครับ เขาจะขุดล้อมไว้นะครับ มีไม้สวยๆเยอะเลย นะครับไม้สวยๆเยอะเลย นี่ครับเนี่ยรถเอาไปส่ง ทุกวันนะครับ ขายดีนะครับขายดี นี่ครับ มีหลายพันทีเดียว นี่ครับส่งทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศ ขายทั่วประเทศเลยนะครับก็ดูที่เบอร์นะครับ เบอร์โทรอะไรต่างๆ นี่ครับคนงานกำลังเอาขึ้นเลยนะครับ เขาก็จะ หุ้มนะครับด้วยสแลนนะครับ เพื่อไม่ให้ใบนั้นไปขวางจราจรอะไรต่างๆ นี่นะครับ นี่ครับรถ อันนี้ชงโคนะครับชงโคนี่ก็ขาย ส้มเสี้ยว ส้มเสี้ยว <laughs> น่าจะเป็นมะขามป้อมนะตอนนี้มะขามป้อม นะครับ ขายเยอะต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะ สวยนะครับ สวยเป็นไม้ป่านะ แล้วแต่ขนาดนะครับต้นเล็กก็ไม่แพง ต้นใหญ่ก็แพงนะครับตามอายุความสวยงามทรงอะไรต่างๆ นี่ครับต้นนั้นกระบอก 50,000 60,000มีหมด 80,000 90,000 แสน 30,000 40,000แล้วแต่นะครับคุยกันได้นะครับราคา ต้นเล็กก็ไม่แพงนะครับ ถ้ามาใหม่ๆก็เนี่ยครับใบยังไม่แตกก็มี ที่เขาไปหุ้มมาไปล้อมมาใหม่ๆนี่ครับ ล้อม จริงๆเขาขุดไม่ได้ขุดกว้างเท่าไหร่นะครับแต่เขาล้อมด้วยขุยมะพร้าวด้วยอะไร เลยทำให้โคนมันดูเหมือนใหญ่นะครับดูเหมือนใหญ่ ไปล้อมทั่วประเทศเลย นี่ครับมีเยอะ ไม้พันเล็กก็มีนะครับต้นกล้าเล็กๆก็มีฝั่งนู้นนะครับ ต้นกล้าก็จะไม่แพง10 20 30 บาทนะครับแล้วแต่ ชนิดของไม้ถึง50 บาท100ก็มี100 บาท สุดยอดเลยนะครับสวยๆเลย เป็นแหล่งไม้ขุดล้อมแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ มีแต่ไม้สวยๆใหญ่ๆนะ วันหนึ่งขายได้เยอะเดือนหนึ่งขายได้หลายสิบต้นนะครับ แต่ละเจ้านะครับเนี่ยเจ้านี้3 คันแล้วเนี่ย กำลังจะเอาไปเนี่ย3 คันละ3 คันรถนะครับ สุดยอดมาก สวยครับสวย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางพี่หมึกนะครับ หรือพี่ปรีชา นะครับพี่ปรีชานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ป้ายนะครับ โฆษณานะครับ มีเบอร์โทรไปด้วย มีเบอร์โทรติดไว้ให้ด้วยนะครับ ขายส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ พี่หมึก นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็สนใจติดต่อมาที่พี่หมึกพี่ปรีชาได้เลยนะครับ ที่พี่หมึกพันไม้นะครับ ที่อำเภอติดต่อมาได้ที่ตำบลแก่ชะอมอำเภอแก่งคอยสระบุรีครับ มีไม้สวยๆไม้ขุดล้อมงามๆให้กับ ลูกค้าทุกท่านที่สามารถเอาไปประดับบ้านนะครับ ไปตกแต่งบ้านหรือไป ใครปลูกบ้านใหม่นะครับทำตึกสร้างอาคารทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ มาติดต่อหาซื้อไม้ที่นี่ได้นะครับ ไม้ขุดล้อมที่สวยนะครับ มีหลากหลายพันธุ์หลากหลายราคานะครับ ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ มาชมมาเลาะหาดูแล้วก็เลือกชมได้เลยว่าต้นไหลยังไงนะครับ มีไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับwangkham Family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม